สวัสดีครับผม ทักทายนะครับ ทักทายเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ กับบรรยากาศหน้าหนาวอีกแล้วครับ เข้ามาหน้าหนาว ร้อนก็เหมือนหนาวแล้วครับ วันนี้พอดี อากาศนะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นกันทั่วแถบภาคอีสานนะครับ มื้อเช้าแม่น้องออมสุขเพิ่นไปอยู่ทางกาฬสินธุ์พู้นนะครับ เพิ่นส่งมาบอกว่าทางกาฬสินธุ์หนาว 16 องศาว่าซั่นนะครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศคือกันครับ เมื่อวานนี้ฝนตก ผมพาย่างออกมาเลาะเบิ่งของแปลง พวกแปลงผัก แปลงไอ้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในนานะครับ นี่ครับ เป็นนา <coughs> บ้านสวนครับ ติดกันกับบ้านนะครับ อันนี้เป็นแปลงต้นบักเขือเคียนะครับ หรือว่าบักเขือเทศนะครับ พวมสิออกดอกครับ มื้อนี้เราบ่ต้องรดน้ำครับ เพราะว่าฝนก็ตกลงมาให้นะครับ ได้ความชื้น อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ปีนี้เข้าปีที่ 2 แล้ว ขอมาจากทางกรมป่าไม้นะครับ สูงท่วมหัวผมแล้วปีนี้ มะขามปี 3 ครับ ย่างเข้าปี 3 กว่าๆ นี่ครับ ทางพี้ก็ต้นใหญ่แน่อยู่ ปลูกแซมด้วยต้นไม้ครับ อันนี้ก็เป็นพวกต้นแดง ต้นแดง ก็พืช เอาปลูกทั่วไปครับ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักสีดา สีดาก็ได้กินหน่วยหลายหน่วยแล้วเด้อครับ เก็บกันไป นี่ ปีนี้เขา ปีที่ 2 กว่าๆ สูงท่วมหัวเลยครับต้นนี้ มะค่าโมง คันจำบ่ผิดนะครับ ต้นมะค่าโมง ผมสิปลูกแซมสลับกันข้างนอกนะครับ เป็นแถวข้างนอกไป พวกต้นไม้ยืนต้น อยากมันเป็นสวนป่าเป็นอันนี้ไปนะครับ ก็แซมกันกับพวกต้นมะขาม อันนี้ก็เป็นมะขามเปรี้ยวพันยักษ์แหละครับ ที่เห็นมา บาง ปีนี้เห็นนะครับ เห็นดินก็รู้สึกว่าซุ่มเติบอยู่ อันนี้บักฮุ่งน้อยอีแม่ อันนี้เป็นต้นบักม่วงกะล่อนครับ ปลูกให้มันใหญ่ขึ้นไว้ เดี๋ยวค่อยสิหาต้นบักม่วงพันธุ์ดีขึ้นมาเสียบกิ่งนะครับ สูงท่วมหัวแล้วครับต้นไม้หมู่นี้ นี่ขามเปรี้ยวพันยักษ์ ปีนี้ก็รู้สึกว่าต้นใหญ่ขึ้นครับ เพราะว่าสภาพดินเราบ่โอเคปานใด ก็คือเอาดินจากคลองนี่แหละครับ ดินจากคลองนี่ เพิ่นขุดขึ้นมา มันเป็นดินเหนียว ดินเหนียว บัดนี้ก็บ่ได้ปรับสภาพดินแต่ปีแรกนะครับ ระยะ 2-3 ปีมานี้ก็ค่อยหาแกลบหาหยังมาใส่นะครับ ต้นพริกต้นหยังครับ ปลูกเรียงกันอยู่นี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กินครับ เป็นเราบ่ได้ขายเราก็ได้กิน แถวโซนล่างไปสิเป็นพวกต้นยางนาครับที่เห็นอยู่ข้างกันแท้นี่ ปลูกเรียงกันไปตะกี้ปลูกเรียงกันใส่หลายอยู่นี่ล่ะตายแหน่ รอด แหน่ครับ ทางนั้นต้นยูคาเพิ่นก็สิเป็นของป้าเพิ่นนะครับ ครับ บรรยากาศลมวอยๆครับ อากาศหนาว รักษาสุขภาพกันครับ พี่น้องเราก็ได้ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นไดไปมันสิยากครับ เด็กน้อยก็ดูแล น้องออมสุขผมก็ ต้องดูแลกำกับอย่างดีครับ หาเสื้อกันหนาวเสื้อหยังใส่ให้เขา แม่เขาก็บ่อยู่นะไปเบิ่งคุณตาอยู่กาฬสินธุ์นะครับก็ น้องก็อยู่กับผมกับย่าครับ อยู่ นำกัน สาม อยู่ตอนนี้ก็อยู่สามคนนะแม่น้องออมสุขบ่อยู่ ก็อยู่กับย่า พูด อาวุธเลี้ยงงัวเพิ่นโอ้อย่างงามเลยงัวเพิ่นน่ะเลี้ยงกันใส่ลายเลย <laughs> เลี้ยงกันใส่ลายแล้วครับนี่รปภนะครับรปภขององค์การทหารผ่านศึกประจำธกสบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อาวุธครับเพิ่นก็ ฝากผมให้ เขา ก็ไปสายตรวจดึงมาลงอยู่ ธกสอำเภอพุทไธสงเฮานี่แหละครับ ใน บ้านผมไปอยู่ในเขตอำเภอพุทไธสงนะครับ ผมก็ประจำอยู่ จุดธกสพุทไธสงก็ได้งานเฮ็ดอยู่บ้านครับก็ได้มีงานเฮ็ดทุกมื้อครับก็เป็น พอได้ใช้ได้สอยไป ก็เราก็เวลาว่างเราก็อยู่กับไร่กับนาจั่งซี้ล่ะครับ อยู่กับ งานกับบ้านแล้วก็ลางมื้อก็ไปขับรถดั้ม รถขนดินนะครับ หน้าดินก็ไปขน ก็มันก็หาวแถวนี้ ครับก็ถือว่าสู้ชีวิตกันไปครับก็ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินนะครับก็ขอให้ ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพสุจริตครับสัมมา อาชีพนะครับ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านสู้ชีวิตนะครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่ครับ หน้าที่ไผหน้าที่มัน ก็เฮ็ดกันไปครับก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ คนอื่นก็พยายาม เฮ็ดในชีวิตเจ้าของให้มันดีนะครับ มะขามเทศก็ ถูกฝนพู้นครับ ขามเทศ ขามเทศปีที่สองเด้ครับนี่ ปีแรกก็ได้กินหน่วยไปแล้วปีสอง นี่เป็นต้นตอนซื้อต้นตอนมาต้นละ80 บาทครับเรียงกันหาต้นไว้อยู่เนี่ยครับ ออกหน่วยได้กินหน่วยแล้วครับ จักหน่อยย่ากับหลานสวยมาแหน่ก็สิพากันออกมาต่อยมะขามเทศแล้วครับ เดี๋ยวสิพา ย่างเลาะลงไปเบิ่งทางพุ้นครับ สำหรับผู้ใดติดตามก็สิเห็น พุ้นก็บรรยากาศ บ้านสวนออมสุขเฮาครับ กระท่อม แล้วก็ถัดกันไปก็เป็นโรงสี ก็หม่องเลี้ยงไก่ไข่แต่ก่อนนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นหม่องเลี้ยงหมูนี่ครับ แล้วทีนี้ก็เอาหมูออกหมดแล้ว เพราะว่า เขาขายออกไปนะครับ ช่วงหน้านั้น อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บฝุ่น เก็บปุ๋ยนะครับ นี่ก็เป็นผักอีตู่ครับ ผักอีตู่เขาก็ปลูกไว้พอได้กินนะครับ บ่ต้องไปซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นก็เป็นเงินเป็นทองครับ ก็อันใดพอประหยัด รายจ่ายได้ก็ประหยัดไปครับ กล้วยก็หน่วยใหญ่แล้วครับ จักหน่อยก็สิได้มาตัดนะครับ กล้วย ใกล้สุกแล้วครับ ตัดออกไป ถือว่าดินซุ่มเติบครับ ฝนตกหมู่บ้านนี่ ตกไคเติบอยู่ อันนี้ก็เป็น ร่องเคียมันแก้วครับ เคียมันแก้ว ทางนี้ก็เป็นต้นกล้วย ปลูกแซมกันไว้ครับ ต้นกล้วย ออกหน่อออกลูกครับ นี่ก็ต้น บักขามเทศ เอ้ย โทษครับ บักเขียบครับ ต้นนี้ บักเขียบ นี่ก็เป็นบักขามเทศ บักขามเทศ อันนี้ปลูกด้วยเม็ดครับนี่ ปลูกด้วยเม็ด เดี๋ยวเอามาเสียบเอา ครับ ร่องรอยการเสียบ การเสียบกิ่ง เสียบสองง่าครับ อันนี้ก็แม่น ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เลยกลายเป็นบักขามเทศ บักขามเทศใหญ่ครับ <laughs> ทางนี้ก็เป็นข่า เป็นไผ่กิมซุงครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวพาย่างขึ้นเราไปเบิ่งของอาต่อ ของอาก็สิเป็น บักม่วงบักขามเทศครับ นี่ของเราทั้งข่า ถือว่าเป็น การปลูก ใส่พื้นที่หลังบ้านหลังสวน ให้มันนี่ครับ เบิ่งหน่วยบักขามเทศครับนี่ ครับ บักขามเทศใหญ่ของเพิ่น ถืกฝนครับตอนนี้ ถือว่าดกนะครับ มะขามเทศพันธุ์ใหญ่เราครับ อันนี้เป็นปีที่สองคือกันครับ เบิ่งหน่วยครับ เทศพันธุ์ใหญ่ สวนบักพริก บักพริกกะดกดกครับ นี่เป็นการใช้พื้นที่หลังบ้านให้เกิดประโยชน์นะครับ ทั้งต้นบักม่วงครับ <coughs> อาเราก็อยู่ผู้เดียว ผัวเราก็ตายแต่โดนแล้ว อาก็ได้ เป็นน้องอีพ่อผมนี่แหละครับ เป็นน้องสาวอีพ่อ อีพ่อเลาก็เสียแต่โดน ก็เหลืออาอยู่สองสามคนเนาะ พากันทยอยล้มหายตายจากกันไปครับ ตามอายุตามสังขาร ชีวิตคนก็มีแค่นั้นครับ เกิดมาทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็นี่แหละครับ ชีวิต แล้วก็ล้มหายตายจากไปตามอายุขัยครับ มะขามเทศใหญ่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งหน่วย เป็นสวนหลังบ้านครับ สวนหลังบ้าน อันนี้ก็เป็นคอกงัวเก่าผมครับ เป็นโซนกัน เบิ่งหน่วยครับ หน่วยมะขามเทศ มะขามเทศใหญ่ 2 ปีครับ มะขามเทศ 2 ปี ซื้อกิ่งมากิ่งละ 50 บาทเนี่ย เราซื้อมา <laughs> นี่ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังบ้าน สวนหลังบ้านครับ สำหรับผู้ใดมักปลูก ผู้ใดสนใจก็ลองเบิ่งได้เด้อครับเด้อ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกพืชอย่างหนึ่งครับ นะครับ มะขามเทศหวาน มะขามเทศใหญ่ครับ จั่งใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ ผมพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกซื่อๆนะครับมื้อนี้ ทางพุ้นก็เป็นต้นผักกะเดาหวานครับ กะเดามัน หรือว่ากะเดาจืดครับ ลองต้มแล้วบ่มีขมครับนี่ สามต้นอยู่ข้างหลังบ้านเรา จั่งใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามหลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิลงไว้ส่ำนี้ โอ้ พอดีลูกชายตื่น ลูกหลานทุกครับก่อนลูก ทุกครับก่อน สวัสดีครับ จบเลยคลิปน้องออมสุข ทุกครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม ไปไสบัดนี้
แม่สิใส่